ที่เห็นข้างหลังนี่ก็คือไผ่กิมซุ่งนะครับ ซึ่งเป็นไผ่ที่ให้ผลผลิตตลอดทั้งปี คันเฮามีวางแผนระบบน้ำดีๆนะครับ มันให้ผลผลิตตลอดทั้งปี ฮอดยามแล้งนี่แม่ค้าเขามาเลยนะครับ เขามาสับเอาเองพร้อมกิโลกรัมละ50 บาท รายได้ได้ดีนะครับสำหรับไผ่พืชตัวนี้นะครับหน่อใหญ่ให้ผลผลิตสูงนะครับ การที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ คือจังเจ้าของแปลงนี่ เพิ่นเริ่มจัดรูปทรงเป็นรูปเกือกม้าแล้วครับ อันนี้คือลักษณะเริ่มต้นในการไว้ต้น ผลผลิตสิสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับการเลี้ยงต้นไว้นำ ลักษณะการเลี้ยงต้นของไผ่กิมซุ่งนะครับ หรือว่าหมาจูหรือว่าไผ่ลืมแล้งต่างๆ ให้จัดรูปทรงเป็นรูปเกือกม้านะครับ ผลผลิตมันสิสูง ให้หน่อสูงนะครับ เพราะว่ามันสิออกหน่อทั้งข้างไปได้ทุกมุมทุกทิศทาง หน่อมันสิให้ผลผลิตสูงนะครับ สำหรับการปลูกไผ่นะครับ ไผ่นี่เป็นพืชทนแล้งนะครับ แต่ว่าคันเฮาบ่มีระบบน้ำนี่มันก็สิได้แค่ช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ว่าคันเฮามีระบบน้ำนี่ผลผลิตสิออกทั้งปีนะครับ การขยายพันธุ์ก็ง่าย ลักษณะการตอนกิ่ง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งให้มองภาพออกอีกช่วงหนึ่งนะครับ หรือว่าคันบ่มีสะดวกในการตอนกิ่ง กะตัดแหนงไปชำลงถุงก็ได้นะครับกะติดง่าย หรือว่าคันผู้ใดมีระบบน้ำดีๆเอาแหนงไปชำบ่ต้องชำก็ได้ปลูกเลยก็ได้นะครับสำหรับไผ่คันมันมีต้นแก่ในแปลงเฮาหลายๆเฮาสามารถไปเผาถ่านผลิตเป็นถ่านไร้ควันก็ได้นะครับ ถ่านอัดแท่งไร้ควันนะครับ คือเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ทำเงินให้กับครัวเรือนเกษตรกรได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับผู้ใดที่มีที่เป็น10 ไร่นี่ก็เห็นเงินแสนแล้วนะครับ แสน2 แสนพุ่นละในรอบ1 ปีเพราะว่ามันมีรายได้อยู่ตลอดนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดสูงอีกตัวหนึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจได้ในครัวเรือนเฮาสำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการได้พันธุ์ไผ่ไปนะครับ สามารถผลิตหน่อขายหรือผลิตต้นพันธุ์ขายนะครับรายได้ที่ปัจจัยที่เขาได้รับไปกับนำมาซึ่งเงินได้ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ